เออตุนวันเนี้ยพี่ไปตลาดนัดมาเว้ยพี่ปั่นจักรยานไปอ่ะแล้วขากลับอ่ะพี่เจอรถชนเว้ย
อ้าวพี่แล้วมีคนเจ็บหรือเปล่าอะครับ
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าเจอรถทะเบียนชลบุรีอ่ะ
อ๋อครับผม
อ่า
อ้าวเงียบกริบเลย
พาม
เงียบกริบทั้งห้องเลยจากวันนี้
พาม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 
นี่นี่มันไม่ฮาหรือยังไงวะเนี่ยหรือว่าเตรียมกัน เตรียมกันเงียบกริบปะเนี่ยฮัลโหล
เออมีข่าวอะไรอ่ะ
อะไร มันอะไรกันครับเนี่ย โอ้
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้พี่หนุ่ยได้สร้างกลุ่ม Facebook แล้วนะคะ ชื่อกลุ่มว่า NPCX Community Official Group ใครที่ต้องการพูดคุยกับพี่หนุ่ยโดยตรง สามารถเข้ามาคุยกันได้ที่กลุ่มนี้เลยนะคะ กลุ่มแท้มีแค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียว โดยเข้าได้จากลิงก์ด้านใต้คลิปนี้เลยนะคะ หากกดเข้าจากลิงก์อื่นกลุ่มปลอมล้านเปอร์เซ็นต์จ้า อีอี
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมอยู่กับพี่หนุ่ย NPCX นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะแกล้งมาเล่นเป็นบอทกันนะครับอ่ะทุกคนถือปืนพกแล้วก็เดินนะครับผม เดินเป็นไก่กุ๊กกุ๊กเลย
ตรงกลางมาแล้ว
มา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 ยิงมาเลย นี่นี่ทักทายหนึ่งนัด เออใครตุ่ลงแล้ว ยิงยิงแกล้งยิงไม่โดน ยิงไม่โดนยิงไม่โดน โชะโชะโชะอ่าล่วงไปอีกหนึ่งครับผม ทีมเราเนี่ยล่วงอ่าล่วงหมดจังหวะนี้นี่ยิง
ตาย
เอื้อ
พี่เจ็บ
โหดเกิน
จัดเลยอ่ะเออ
<chuckles> มันก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย
ซ้ำศพด้วยอ่ะ
ทำไมโหดจังเลยอะครับพี่น้อง
ฉันน่ะ
อืม
ไม่เห็นใจไก่เลยอะโห อ่ะเดี๋ยวเก็บตังค์ไว้ครับผมเดี๋ยวเก็บตังค์ไว้ซื้อรอบสุดท้าย เดี๋ยวรู้เลย โดนแน่ๆยังไงยังไงจ๊ะยังไงจ๊ะ ไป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 เดินข้างหน้าเลยอ่าเข้ากลางเลย นำก่อนล่วงก่อนครับผมบอกเลยจังหวะนี้
น้องมิ้นไม่ถือปืน
อ่าถือปืนไว้ถือปืนไว้
เออโอ้ย
โอ้โหลูกซองควงด้วย
โอ้โหถูกซองฟวงด้วย
ไม่ปานีเลยอ่ะอัดซองอัดโซ
โอ้โหใจร้ายจังเลยอะแต่ละคน
โอ้โห
ดูดิ
เออ
ใจร้ายมาก
ดูดิ
เออ
ขึ้นหัวไม่ขึ้น
ทำไมเธอ
เขาจัดเต็มมาเลยอะตุน
โอ้โหดร้ายอ่ะ
หมดจัง
โหดไป
โคตรโหด มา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 ถือเป็นพกไว้ถือเป็นพกไว้แล้วเดินไปด้วยกัน
จับมือไว้แล้วก็ไป
ซื้อแมกนัมได้ไหม
ใจเย็นๆเพราะเกมหน้าตุนเกมหน้าเดี๋ยวรู้เรื่อง เฮ้ยเขาไม่ยิงระยะไกลเว้ยหายใจดี อ๋อซื้อปืนพกอย่างเดียว
เข้าหัวพี่
ใจเย็นๆแกล้งยิงไม่โดนมั้งเดี๋ยวโหอย่ายิงโดนทุกเม็ด
แค่ยิงมันเข้าหัวเม็ดแรกอะ
เอา โหดเกินโดนไก่ลุมยิง เออเออ โอ้โหสองควง เออแตก
โดนบอทยิงตาย
<laughs> นางสาร
น่าสงสาร
มา
อันนี้ก็
อุ้ยด้านนี้อีกแล้ว
ได้เวลาเอาคืน
ได้เวลาเอาคืน
จัดมาผมจัดเต็มจัดเต็ม ซื้อให้ของฟู
ไปทางไหนเอ่ย
เฮ้ย
พี่ออกซ้ายกัน
ไปด้วย
ออกซ้ายเนี่ยแคมป์นี้แหละ หัวเราวิ่งช้าเราไม่มี skill อ่ะ
ใช่ถึงก่อนเรา
มีกันมา โอ้โหยิงมาแล้ว
อืม
คนข้างล่างมีเหรอ
ล้มแล้วข้างล่างล้มแล้ว
สวย
หลังไอ้วอ
เอามีระวัง
ไอ้วอแดง
แต่ว่าแรงที
ระเบิด
น้องมิ้นนะน้องมิ้น น้องมิ้นโอ้โหกำ
อุ้ยแม่มันดาวหนึ่งแล้วค่ะพี่
เอ้า
กำ
อุ๊ย
โถ่เอ้ย
จบแล้ว
เรามีหนึ่ง ถือได้ป่ะตัน
ได้
ได้พี่ได้
สวยสวยน้องสวย
ตานใจเย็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 น
ใจเย็นตันอย่าเพิ่งตันตันอย่าเพิ่งตันตันตันอย่าเพิ่งตันตันถอยมาถอยมา
ยัง
พี่ยิงไม่ได้ เดี๋ยวเข้าไปดิ
เออโอเค
รอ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 
มาแล้วพี่ มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว
ยิงเจ็บไปตัวหนึ่งอะ รอครับรอรอรอวงบีบเอ้ยนี่ ยังไงตัวยังไงสวย
ล้ม
ได้
เคสวยตัวสวย ทำเลยอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้นแหละตรงกลางๆอะ ยิงมันยิงรอแล้วมันยิงรอแล้ว อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเอ่ย อ่ะดิเราก็ไปไปไหนอยู่เงี้ย
ข้างล่าง
ข้างล่างเหรอ
พี่ดูมุมไหมเดี๋ยวมุมมุมนี้ให้แต่เจอ
เขาอยู่นี่ไม่ใช่อยู่ข้างบนเนี่ยอยู่ตรงกลางเนี่ย
อ้าวเหรอเดี๋ยวมันก็ลงมา
ใช่ นี่นี่เจอแล้ว แตก
สบายสบายอยู่แล้ว
ชิวๆครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บเฮ้ย
มันจะแปลกไม่รู้เล่นดู skill
มา สกอร์ขยับเป็นหนึ่งต่อสามตีไข่แตกกันแล้ว เจอไก่ตีไข่แตกไหมล่ะครับน้องๆ
งานนี้มีร้องครับน้อง
มาตึงเปี้ย
ทำไมผมชอบ <chuckles> ซื้อปืนชาร์จสองอัน <chuckles>
นั่นสิ ติดปืนยิงไกลเธอเผื่อแล้วก็บอกก็ได้ อุ้ยยิงหัวไม่ติด
เมื่อก่อน ตอนนี้ไม่มีอโลกไง เฮ้ยเขาขึ้น
ขวามาตัวหนึ่งขวาตัวหนึ่ง
ซ้ายหนึ่งเอ้ยซ้ายสาม
ซ้ายสามขวาโอ้ย น้องมิ้นจัดการเลยสวยครับ
มีคนแปลงร่างเป็น
พุ่มไม้
มีคนแปลงร่างเป็นลิงกำลังมาทางเรา
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งครับตรงที่พี่มาร์คเอ้ยไม่ไม่ไม่มีอารมณ์ด้วยหรอเอ้ยไม่มีโมโคลืมไป
ๆลมครับ
สวยครับ สวยอยู่ตรงพี่ โอ้โหโดนอีกโอ้โห
เราไปกันเราไป
อยู่บนหัวพี่เนี่ย ตอนนั้นน้องมิ้นเลย
เอ้ามันมันไม่ยิงมิ้นมันยิงผมทำไมวะ
สวยครับผม
อยู่โคตรไกลเลย
ไอตุนสวย โอ้ยเกือบไปสวยสวยสกอร์ขยับเป็นสองต่อสามเอาแล้วเหลืออีกสองรอบใกล้ความจริงแล้วทุกคน
ดูอย่างไกล ไก่ก็แพ้ไปนะครับผม
ครับผม ใจเย็นๆ
อ่อนแอก็แพ้
ต้องเรียกว่าอ่อนแอก็แพ้ไปครับผม
เออ
อืม
ถ้าเปย์ไหวก็จัดมาครับนี่
อืม
ไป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 
เฮ้ย
ขอทุกคนโชคดีครับผมพี่วิ่งออกขวาแล้วกัน
ผมตามพี่ไปแล้วกัน
ได้ได้ได้ตามมาตามมาอ่า
บอดี้การ์ด
ทำไม
มิ้งตามพี่
ตรงกลางมีปะ
ครับ
เฮ้ยหน้าพี่ตุน
โอ้โห
อู้เจ็บมาก โอ้โหเจ็บมากตุนอู้ไม่แตกหืม
พี่
ตัวแล้วทุกคน
เอาโหโดนหลังนะครับทุกคน
ตัวแล้ว โอ้โห มันมาเต็มทางทางนี้เต็มหมดเลยครับ
โอ้
ตานกับมิ้นตานกับมิ้นไม่ต้องออกมิ้นไม่ต้องออกมาแอบตรงกลางเลย
มิ้งมิ้ง
ดักรอดีกว่ารอรอวงบีบครับรอวงบีบทำอะไรไม่ได้แล้ว
หลังเข้าตัน
ตานหลักเข้าตาน
อุ้ย
เรียบร้อย
มิ้งมิ้งไม่เจ็บ
เฮ้ยเหลือคนเดียวแล้ว
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้านบ้านแดง ไอตัวนั้นตึงตึงตัวเดียว มิ้งโดดยิงได้
มิ้นโดดยิงได้มิ้น สวยมิ้นสวยเออเอาเรื่องเอาเรื่อง
ตัว
หัวแตกอ่ะ
ก็แตกครับจังหวะนี้ มาเท่ากันสักทีเกมตัดสินครับผมเกมสุดท้ายหูยังตึง ตึงเกิน
ไอวอลพี่มิ้งแจกไอวอลเห็นไหม
นี่พี่ได้พี่ได้
แปลกใจตรงที่ว่าเรายิงเขาสองนัดเขาไม่ตาย เขายิงเรา
ใช่ ใช่ตุนถูก
เราตาย นี่อย่างวะ
แต่ประเด็นคือเมื่อกี้พี่ยิงไปนัดหนึ่งด้วยนะเข้าอัดเข้าตัวเต็มๆเลย
ใช่ แล้วผมก็ยิงเสริมอีกอ่ะ
ใช่แล้วก็ไม่ล้มเออ
อ้าวไม่เป็นไร เขาขึ้นบนนะฮะทุกคน
งง ใช่ ดักรอได้เลย เฮ้ยหน้าพี่ตัวหนึ่งโหเจ็บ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 เอาลงลงไปข้างล่างครับลงไปหนึ่ง
หัวโยกแล้ว
สวยตุน
ทำให้โอเค
อยู่ข้างข้างเต็นท์อีกตัวหนึ่งข้างเต็นท์ตัวหนึ่งเต็นท์ข้างหน้าหน้าหน้ามิ้น ล้มอีกหนึ่งครับผม
สวย
บนเขาบนเขาอีกตัวหนึ่ง
ระวังระวัง
อืม
กันได้ปะกันได้ปะ
บนเขานะคะพี่ไข่ตุ๋น
ใช่ครับข้ามตุนโห
บนเขา
จบแล้ว
อือหือ
วิ่งมาช่วยมิ้นตายเอง
จุบมินได้ปะ จุบมินได้ปะตุนเฮ้ยมิ้นมิ้นตอบหน่อยมิ้นมิ้นตอบพี่ก่อน
ผมตายแล้วพี่
ไม่ไม่พี่จะช่วยมิ้น
ต่อไอวอลให้อยู่พี่
ไปช่วยมิ้น
สวยตาลสวยเฮ้ยตาล
อุ้ย
โอ้โห
ตัวไหนตาลตัวท้าย
มันเจ็บมันเจ็บ
ตัวท้ายอยู่ไอ้วอแดงครับไอ้วอแดง
โอเคพี่รออยู่ ตาลคาลงมาได้ไหม
เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันก็ลงมา
ได้
น่ะหัวหัวโผล่ตัวตึง
คาลงมาคาลงมา
พี่หนุ่ยมันคมมากนะ
โอเครู้เรื่อง
โอเค
ตาลพันยาไปพันยายาวตาล
เฮ้
มันมิ้งมิ้งมิ้งดูตรงพี่หนุ่ย
ไอวอลข้างบนพี่เห็นไหม
เห็นอยู่
โอเค
วงบีบวงบีบมัน
มันกำลังลงมาแน่นอน
น่า
ระวังขวาไว้แล้วกัน
พี่เสียวว่ามันจะอยู่บนกระดูกอะ มามาเฮ้ย
เฮ้ยนั่นไง
ตรงไหน
ว่าแล้วหนูได้ยินเสียง
ไอ้วาแดงเหรอ ฮัลโหลตอบหน่อยครับ
อ่ามี ใช่ไอ
ไอ้บอลแดง
ใช่ค่ะใช่ค่ะหนูไม่เห็น
วอลแดง
อุ้ยเจ็บมากสวยครับผม โอ้ยค่อยชั่ว เย่
ทรมาน <chuckles>
<laughs>
เจอไก่ตบไปสิครับนี่ไง
เย้
บอกแล้วอย่ามาห้าวกับไก่นะครับ ไก่ก็มีหัวใจ